สวัสดีครับ วันนี้ช่องสาระพันไม้นะครับ จะพาเพื่อนๆมาพบ กับไม้ด่างนะครับชนิดต่างๆนะครับที่มี ปลูกในบ้านนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ สวยๆนะครับเพื่อนๆมาชมกันเลยครับ ต้นแรกนะครับก็คือต้น Song of India ครับเพื่อนๆนี่ครับ อันนี้เป็นไม้ด่างนะครับ เขียวออกเหลืองๆขาวๆเหมือนครับนี่ครับ อันนี้คือไม้ด่าง Song of India ครับ ต่อมานะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็คือต้นวาสนาครับเพื่อนครับ นี่ครับต้นวาสนาก็ใบเขาก็ด่างเหมือนกันครับเพื่อนออกสีเหลืองๆเขียวๆครับ อันนี้คือต้นวาสนานะครับเพื่อนครับ นี่ครับ อันนี้คือเป็นไม้ด่างอีกชนิดหนึ่งครับ ต้นวาสนานะครับ ใบสวยงามครับ อันนี้ก็คือต้นเทพนิมิตใบด่างนะครับ นี่ครับ ใบด่างสวยงามมากครับ ต้นเทพนิมิตใบด่างครับนี่ครับ นี่ครับใบด่างครับ เทพนิมิตใบด่างนะครับ สวยมากครับไม้ ด่างนะครับ อันนี้ก็คือต้นเศรษฐีเรือนนอกนะครับ ใบด่างนะครับ ดูครับ นี่ครับใบเขาสวยไหมครับ ใบออกเขียวเหลืองขาวนะครับเพื่อนอันนี้คือ เศรษฐีเรือนนอกใบด่างครับ สวยงามครับ นี่ครับ อยู่แล้วแปลกตาครับนี่ครับอยู่กับ ต้น ว่านสีทิศนะครับ เขาดู สวยแปลกตาเลยครับ เด่น อยู่ในสวนเลยนะครับ ต้นเศรษฐีเรือนนอกครับ อันนี้คือต้นแสงเงินแสงทองใบด่างนะครับ เพื่อนๆ นี่ครับ จะออกด่างขาวๆเขียวๆสีอมชมพูนะครับเพื่อนๆ อันนี้คือต้นแสงเงินแสงทองใบด่างครับเพื่อนๆ นี่ครับ สวยงามครับ ต่อมาก็คือต้นพับพึงใบด่างครับเพื่อน นี่ครับ ใบเขาจะออก เขียวขาวนะครับ สลับกันแบบนี้ครับสวยครับนี่ครับ ดูนี่ครับต้นนี้สมบูรณ์มากครับ ต้นใหญ่ ต้นนี้ก็ เป็นพลับพลึงใบด่างนะครับ เป็นไม้ด่างครับ สวยงามครับ ต้นนี้ก็คือนางพญาค้าทองใบด่างนะครับ เพื่อนๆดูนี่ครับ ใบเขาออกสีเขียว ขาวแล้วก็ออกชมพูชมพูนะครับนี่ครับ นี่คือนางพญาคล้าทองใบด่างนะครับเพื่อนนี่ครับ ใบสวยงามครับ อันนี้ก็คือบอนสีอีเหนานะครับ ใบด่างนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็น บอนอีเหนา ใบด่างนะครับ สีเขียวขาวนะครับ นี่ครับ ใบเขาสวยงามมากครับเพื่อนๆ นี่ครับบอน อีเหนาใบด่างนะครับ อันนี้ก็คือต้นถุงเงินถุงทองใบด่างนะเพื่อน ใบเขาจะออกสีเขียวขาวแล้วก็ สีออกทองทองเขียวเขียวนะครับเพื่อนนุ่นครับ ถุงเงินถุงทองนะครับ ใบด่างนะเพื่อน อันนี้ สีเขียวขาวครับ ข้างล่างกำลังออกใหม่นี่เป็นสีทองเขียวครับ นี่ครับ ข้างๆกันตรงนี้นะครับ อันนี้คือ ต้น กวักเงินใบด่างนะเพื่อน นี่ครับกวักเงินใบด่างนะครับ ใบเขาจะออกสี เขียวขาวๆแบบนี้ครับ นี่คือกวักเงินใบด่างนะครับ อันนี้คือต้นอัญมณีแดงนะครับ ใบด่างนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ มีหลายสีครับ อันนี้ออกออกเขียวขาวชมพูอ่อนๆนะครับ อันนี้ออก เขียวขาวชมพูเข้มครับ อันนี้ออก เขียวเข้มเลยนะครับ อันนี้ออก สี แดงเพื่อนเขียวนะครับนี่ครับ เนี่ยตรงนี้ออกสีแดงสีชมพูสีเขียวเข้มเห็นไหมครับนี่ครับ เนี่ยอัญมณีแดงนะครับ ใบด่างครับเพื่อน ข้างกันก็คือต้น โคตรเศรษฐีนะเพื่อนครับ อันนี้คือต้นโคตรเศรษฐีนะครับ อันนี้ก็ใบด่างครับ ด่างสีชมพูสีเขียวนะครับเพื่อน นี่ครับ โคตรเศรษฐีนะครับ อันนี้คือต้นเฟื่องฟ้าใบด่างนะครับเพื่อน เห็นไหมครับ ใบเขาจะออกเป็นสี ขาวสีเขียวนะครับ นี่ครับ อมแบบนี้ครับ อันนี้คือเฟื่องฟ้านะเพื่อน ใบด่างนะครับ นี่ครับ ใบสวยๆเลยครับ ใบเขาออกสีด่างๆนะครับ อันนี้คือเฟื่องฟ้าใบด่างนะครับ อันนี้ก็คือลิ้นมังกรใบด่างนะครับเพื่อน นี่ครับ เขาจะออกสี เหลืองๆขาวๆเขียวๆครับ อันนี้คือใบด่างนะครับ นะครับ เนี่ยใบเขาจะด่างๆครับ นี่ครับ ถ้าปกติแล้วใบเขาจะสีเขียวแบบนี้ครับ ลายๆนะครับ แต่อันนี้จะ เป็น ใบด่างนะครับ ขอบเขาจะสีเหลืองๆขาวๆ แล้วก็ข้างในเขียวๆแบบนี้ครับนี่ครับ นี่คือลิ้นมังกรใบด่างนะเพื่อน สวยงามมากครับ อันนี้ก็คือชบาใบด่างนะครับเพื่อนๆนี่ดูครับ ใบก็จะออกสีเขียวขาวนะครับ แบบนี้ครับ อันนี้คือชบาใบด่างครับก้านก็จะออกสีชมพูชมพูอมแดงครับ อันนี้คือชบาใบด่างนะครับเพื่อนนี่ครับ นี่ครับดูใบเอาครับมันจะออกสีออกเขียวขาวนะครับนี่ มีหลายสีครับอันนี้ก็ออกเป็นเห็นไหมครับเขียวขาวชมพูนะครับนี่ นี่คือชบาใบด่างครับเพื่อนนี่ครับสวยงามมากครับ